และณขณะนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมเพื่อจะร่วมพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวรเทพ
สวัสดีครับแม่ขอบพระคุณมากอาจารย์ดูท่ายิ้มอย่างนี้แสดงว่าอารมณ์ดีสิวันนี้
<laughs> อารมณ์ดีทุกวัน
การเมืองมีแต่เรื่องตลก
ไม่ใช่เรื่องเครียดแต่เราอย่าคิดเครียดไปกับมันนะต้องมองด้วยสายตาที่เข้าใจนะครับแล้วก็จะรู้สึกว่ามันรื่นรมเองครับ
เรื่องเครียด ครับถ้าอย่างนั้นก่อนจะไปเรื่องงูเห่าก่อนจะไปมองด้วยความเข้าใจขออนุญาตเห็นอาจารย์ให้คะแนนกันอยู่สำหรับการอภิปรายเมื่อวานนี้คะแนนออกมาเรียบร้อยนายกรัฐมนตรีได้ไปถึง319เสียง
ครับ
ถามอาจารย์ก่อนนะ ทรงนี้แบบนี้เรียกว่า พรรคร่วมรัฐบาลเป็นปึกแผ่นแข็งโป๊กเลยไหม
ก็ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีอะไรเป็นเหตุที่จะต้องแตกออกไปนะครับรวมกันเราอยู่ รวมกันเรามีความสุขก็อยู่กันต่อไป ดังนั้นก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไป แตกอะไรกันแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นนะการสร้างบิวความรู้สึกว่า มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่อกันอันนั้นก็เป็นเรื่องการต่อรองแล้วมันก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่าเวลาที่จะลงมติเนี่ยทางฝ่ายเพื่อไทยเองต้องเกรงใจมากกว่านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าต่อรองถึงที่สุดได้คำตอบที่ต้องการแล้วหรือยังนะครับ เกี่ยวอะไรกับการนำกฎหมายเข้าวันนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
แหมนี่ทันสมัยเป๊ะเลย <laughs> คือต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงเอาเป็นว่าร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับ Entertainment Complex หรือเรียกง่ายๆคือใครจะเรียกไม่เรียกไม่เป็นไรเราเรียกว่าบ่อนคาสิโน
บอล คาสิโนใช่
ผ่านการเห็นชอบครม.เดี๋ยวนี้ไปไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะครับ
ครับ
เรียกว่าทำเงียบๆไหมแบบนี้
คือเขาบอกเป็นวาระลับก็คือหมายความว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ต้องเชิญออกนะครับแล้วก็คุยกันเองภายในครม.เสร็จแล้วก็เป็นมติออกมาซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นในรายละเอียดของตัวร่างนะครับคือต้องบอกเป็นแค่ร่างเพราะร่างดังกล่าวเนี่ยครม.ให้ความเห็นชอบแล้วเนี่ยต้องนำเข้าสู่สภา
ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องมีกรอบระยะเวลาการทำงานอีก คงจะค่อยไปเห็นตอนนั้นนะว่าหน้าตาเป็นอย่างไร จะเป็นไปตามที่กฤษฎีกานะครับเสนอขึ้นมาหรือจะปรับแก้อะไรยังไงเพราะว่าในของกฤษฎีกาเนี่ยท่านก็หวังดีต่อประเทศนะท่านก็บอกว่าไอ้คนเข้าไปเล่นนะ คุณวรเทพกับผมหมดสิทธิ์เข้าไป นะฮะก็คือหมายความว่าจะต้องมีเงินฝากในบัญชี50 ล้านขึ้นไปจึงจะสามารถเดินเข้าไปเล่นได้
6 เดือนด้วยต้องแช่ไว้นิ่งๆ6
นะ
เดือน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้เอากลับเข้ามาคล้ายๆกันเท่ากับว่าณขณะนี้เสถียรภาพรัฐบาลปึกแผ่น
ครับ ก็ณวันนี้เวลานี้นาทีนี้
อาจารย์ได้เห็นคุณอนุทินคุณพีรพันธ์คุณท็อปวราวุฒิศัพท์วัยรุ่นเขาเรียกอวยกันแบบอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกเลยเห็นไหม
อวย <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วล่ะก็คือก็จบแล้วดีแล้วก็อวยกันต่อไปนะครับจะจริงไม่จริงไม่รู้นะครับเพราะว่าประเด็นที่สำคัญเนี่ยคือเราก็เห็นนะครับว่าในการอภิปรายในการตอบความอภิปรายนั้นเนี่ย นายกเองโดนโจมตีเหมือนกันในหลายต่อหลายเรื่องเช่นไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่นะ ใช้นิสัยเด็กนะ ประเภทชอบกระแนะกระแหนกลับนะทำนองแบบนี้ไร้วุฒิภาวะดังนั้นเนี่ยเมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยก็ต้องเชียร์กันหน่อยอวยกันหน่อยนะครับให้เห็นว่านายกนั้นดูเหมือนกับจะมีความเหมาะสมมีวุฒิภาวะ
อาจารย์คิดว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ
ต้องไปถามคนพูดไม่ถามผม
<laughs> อาจารย์คิดว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆหรอ
นะ ต้องถามคนพูดแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมก็ต้องชมนะครับว่าหลังจากที่มีการอภิปรายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่านายกเนี่ยกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสภานะครับคือเดิมเนี่ยเราอยู่นึกในใจประเภทว่าท่านคงมาพร้อมทั้งเอียปัก คืออุดหูไว้นะครับแล้วก็ไม่ฟังอะไรเลยนะครับแล้วก็ถึงเวลาปั๊บก็อาจจะพูดเล็กๆน้อยๆคำสองคำแล้วก็ใช้เสียงข้างมากในการเอาชนะไปแค่นั้นเองใช่ไหมแต่ว่าท่านเองก็ยังตอบนะ มีการออกมาพูดถึง5รอบนะครับแล้วก็ในแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยก็ยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ในรอบหลังๆก็แสดงถึงความมั่นใจนะเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับผมเลยบอกว่าเนี่ยนายกเนี่ยฝึกฝีมือนะแค่ข้ามคืนเนี่ยพัฒนาจากคุณหนู Gen Y มาเป็น ถ้าเป็นหนังกำลังภายในบอกว่าจะกลายเป็น ลีมกโชอะไรประมาณนี้นะ
กำลังจะขึ้นเป็นจอมยุทธ
<laughs> อะไรประมาณแบบนั้นนะครับ
แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ชัดมากนะอาจารย์บุคลิกภาพการกล้าโต้ตอบเป็นเรื่องหนึ่งแต่เนื้อหาสาระสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติในการตอบหรือในความคิด ถูกวิพากษ์วิจารณ์ติดลบเลยนะ
คือก็ยังตอบได้ไม่ดีในหลายเรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของชั้น 14 ก็จะ ตอบเพียงแค่ว่าดิฉันไม่ขอตอบหรอกเพราะถ้าตอบไปทุกคนก็ไม่เชื่อนะครับไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นหรือจะจริงก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องรอให้คนอื่นๆเป็นคนที่จะมาดำเนินการหรือเรื่องภาษีเนี่ยที่กลายเป็นจุดหลักที่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยนะท่านก็ตอบเพียงแค่ว่าอะไรนะณวันนั้น
ใครๆก็ทำกัน
เนี่ย ยังไม่มีความพร้อม แต่ว่ามันแล้วบอกว่าจะมีการชำระกันจ่ายกันปีหน้า
รอบแรกปีหน้า
รอบแรกปีหน้า ซึ่งคำตอบทำนองแบบนี้เนี่ยถ้าคิดสักหน่อยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นเหตุผล เพราะว่าแหมนะครับถ้าเป็นคุณวรเทพเนี่ยผมเชื่อเลย 4,000 ล้านไม่มีจ่ายหรอกนะแต่ถ้าอุ้งอิงนะ
เดี๋ยว มันไม่มีใครโอนให้ผมด้วยสิครับ
ถ้าเป็นคนอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหม 4,000 ล้านตอนที่ตัวเองมีเป็นหมื่นล้านนะเอาละปีแรกอาจจะมีปัญหาสภาพคล่องเลยก็ว่าไปแต่ผ่านมา8 ปีแล้วเนี่ยคุณไม่มีเงินพอที่จะไปจ่ายหรือใช่ไหมแล้วก็จะถึงตอนนี้เองก็ยังบอกว่าเพิ่งจะมีแผนไปชำระในปีหน้า
ปีที่10ด้วย
ในปีที่10
เริ่มปี59เขาถึงบอกว่าถ้าฝ่ายค้านเอาจริงเอาจังไม่ต้องไปพูดว่าผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมายเพราะเขาทำไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วให้จี้ว่าคุณผ่านมา9ปีจะไปจ่ายปีที่10นี่เจตนาคืออะไร
คือในเรื่องนี้เนี่ยอธิบายง่ายๆครับว่ามันต้องมีใครสักฝ่ายต้องเสียภาษีถ้าหากว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้หุ้นดังกล่าวมาใน 4,000 กว่าล้านเนี่ยโดยการขายจากคนในครอบครัว คนในครอบครัวเนี่ยจะเป็นพี่เป็นอาเป็นลุงเป็นแม่อะไรก็แล้วแต่คนเหล่านี้จะต้องมีภาระภาษี200 กว่าล้านบาทรวมกันแล้ว
ถูกต้อง
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นการให้ ก็คนในครอบครัวก็ให้กันได้นะฮะถ้าเป็นการให้เนี่ยภาระภาษีมาอยู่ที่คนได้รับก็คือคุณอุ๊งอิ๊งเอง
ถูก
จะต้องเป็นฝ่ายจ่ายอีก200 กว่าล้าน คำถามคือการประวิงเวลาในการจ่ายเนี่ยรัฐเสียประโยชน์หรือไม่นะฮะ ผมติดหนี้เราสมมตินะเราสมมติว่ามีหนี้กัน200 ล้านนะแล้วก็10 ปีไม่ยอมจ่ายเนี่ย
ไม่มีดอกด้วย
ไม่มีดอกเนี่ย ถามว่าเสียประโยชน์ไหม
และถ้าไม่มีใครพูดผมก็ไม่คิดจะจ่ายต่อไปนะเพราะมันจ่ายเมื่อทวงถามอ่ะ
ครับ คือการทำสัญญาใช้เงินเนี่ยเอาละบอกเป็นเทคนิคที่ยอมรับได้ในทางกฎหมายแต่ที่เขาทำกันเนี่ยเขาบอกว่ามันคือสภาพของการที่ว่าขณะนั้นไม่มีตังค์จริง นะฮะแล้วก็เอาละทำสัญญาใช้หนี้ต่อกันแต่มันจะกำหนดครับว่าจะต้องใช้ภายในกรอบเวลาเท่าไหร่ นะต้องไม่ยาวเกินไปนะในขณะเดียวกันต้องมีอัตราดอกเบี้ยนะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเร่งรัดให้ผู้ที่ทำสัญญาใช้หนี้กับเราเนี่ยมาจ่ายเราคุณยิ่งจ่ายช้าดอกเบี้ยยิ่งขึ้นไป
ถูก
นะเงินสูงไปตอนนี้กลายเป็นว่าที่ทำกันขณะนี้เนี่ยกรอบเวลาก็ไม่มีดอกเบี้ยก็ไม่มี
ฮะ
และคนที่ควรจะได้ ภาษีจากการทำธุรกรรมแบบนี้คือรัฐกับเสียหายคือไม่ได้
ครับ ครับ
นะดังนั้นผมคิดว่าอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตอบเลยครับว่าถูกหรือผิดเพราะว่ารุ่นพี่ท่านก็มีคดีของการที่ว่าเคยไปช่วยคนในตระกูลนี้มาก่อนในอดีต นะฮะแอมเพอร์ลิชจำได้ไหมแล้วก็คนที่เป็นอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยต่อไปหลังจากนั้นไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะ ติดคุกนะครับ
ฮะ
นะฮะ
ครับ
นี่คือปรากฏการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ดังนั้นณวันนี้เนี่ยผมคิดว่า คนซึ่งเปิดประเด็นนี้ออกมาแล้วตอนนั้นจริงๆคนเปิดคือพลังประชารัฐนะ แล้วก็ต่อด้วยทางคุณวิโรจน์นะถ้าใครติดตามข่าวนะ
ใช่คุณพิมพรเปิด
พิมพรเปิดก่อน คนเปิดแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องดำเนินเรื่องราวนี้ต่อนะแล้วก็ สิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าพรรคประชาชนอาจจะไม่ทำก็คือว่าเนื่องจากช่องทางในการเดินต่อเนี่ยจะต้องใช้ชื่อสสเข้าชื่อกัน1ใน10คือ50คนขึ้นไปหรือสว1ใน10เข้าชื่อกัน20คนขึ้นไปนะครับแล้วก็ร้องผ่านประธานสภาของตนเองไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมเชื่อค่อนข้างมากว่าพรรคประชาชนไม่ทำเพราะเขาจะไม่ค่อยศรัทธาระบบแบบนี้เขาจะไม่ยอมใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญไม่ทราบมีความหลังฝังใจเลยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็มองว่าไม่น่าจะถูกต้อง ถ้าคุณเห็นว่าผิด คุณเห็นว่าเนี่ยเป็นการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายเป็นการทำให้รัฐเสียประโยชน์เป็นการที่แสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์คุณก็ต้องใช้กลไกทุกกลไกในกฎหมายดำเนินการ นะฮะแต่
คือคุณจะมาเลือกที่รักมักที่ชังบอกศาลรัฐธรรมนูญ เขาอภิปรายมีอยู่คนหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่พ่อไม่ต้องไปถามทุกเรื่องผมจำได้คือเขาคิดแบบนี้ไงอาจารย์
ครับคือถ้าปากจากตัวเองอภิปรายออกไปว่าสิ่งนี้ผิด คุณก็ควรจะต้องดำเนินการให้มันแก้ไขให้มันถูกต้องให้ได้
ฮะ
โดยใช้กลไกทุกอย่างที่มีทางกฎหมายไม่ใช่ประเภทว่าฉันจะอภิปรายในสภาแต่เพียงอย่างเดียวนะ ช่องทางอื่นฉันไม่ทำเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาในสภาแล้วยังไงล่ะคุณอภิปรายกี่รอบคุณก็แพ้ นะฮะแล้วจะอภิปรายไปทำไม
ถ้าแบบนี้ อภิปรายในสภาอย่างเดียวกี่รอบแพ้แล้วไม่ทำต่อก็เรียกปาหี่สิครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะฮะ
ฮะ ทีนี้กลับเข้ามาแต่ดูท่านายกรัฐมนตรีเธอชิลมากเลยนะ ผมเลยอยากจะถามอาจารย์ว่าผ่านไปแล้วรอบนี้กว่าจะมีอภิปรายอีกทีปีหน้าถ้ามีนะ
ครับ
เธออยู่ยาวๆเลยไหมรอบนี้
คือ การอภิปรายโดยไม่ลงมติ มีได้ในสมัยประชุมหน้าเพราะ1ปีนี้มีการอภิปรายได้2รอบ1หน้า1มาตรา151กับมาตรา152นะฮะคือครั้งหนึ่งจะเป็นไม่วางใจอีกครั้งก็เป็นอภิปรายเฉยๆ ตอนที่ถามว่าตัวนายกอุ๊งอิ๊งจะอยู่ไปจนครบวาระหรือไม่ ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือเรื่องของภาษีนี่แหละนะครับว่าจะมีคนไปร้องหรือไม่นะครับว่ารัฐมนตรีนะก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยกระทำ ผิดในเรื่องของการที่ขาดความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเป็นที่ประจักษ์นะครับซึ่งก็คือเป็นการร้องในเส้นทางเดียวกับคุณเศรษฐานะนั่นก็คือการใช้มาตรา 82 ประกอบกับมาตราเท่าไหร่1 1
161 116อะไรอะวงเล็บ4วงเล็บ 5
ใช่นะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะผมจำมาตราไม่ได้แน่นอนนะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ
คือประกอบ2มาตรา180นะครับวรรค3นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประกอบกัน2มาตราแล้วก็ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ถ้ามีการยื่นเมื่อไหร่ตอนนี้คนยื่นจะมีแค่2ฝ่ายฮะฝ่ายหนึ่งก็คือสสเข้าชื่อกัน1ใน10ก็ต้องดูครับจะไปหาสส50คนโดยประมาณที่ไหน กับอันที่2ก็คือว่าสวเข้าชื่อกัน1ใน10ก็คือ20คนขึ้นไป แล้วก็ต้องดูว่าฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายเริ่มในการยื่น
อันนี้น่าสนใจคุณผู้ชม เพราะผมกำลังจะถามอาจารย์สมชัยอย่างนี้พอดีอาจารย์สมชัยเปิดประเด็นไอ้สส50 คนเนี่ยเอาจริงๆไม่ยากหรอกเพราะพรรคประชาชนเขามี100
อืม
กว่าอยู่แล้วแต่เขาจะทำหรือเปล่าแค่นั้น
อืม อืม
แต่พอบอกสว20 คนเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าสวตอนนี้ เท่ากับว่าเรื่องตั๋ว PN เรื่องหุ้น 4,400 กว่าล้านนี้เป็นชนักปักหลังคุณแพทองธารเอ๊ะ บางฝ่ายเขาจะถือเป็นไพ่ที่เก็บเอาไว้ในมือไว้ต่อรองเพิ่มไหม
ก็จะใช้เร็วใช้ช้าแค่นั้นเองครับเดี๋ยวขอแก้ไขมาตรานิดหนึ่งมาตรา160 วงเล็บ4วงเล็บ 5นะครับ
นี่แหละ ใช่ 160 161ประมาณเนี้ย
160นะวงเล็บ4วงเล็บ5นะครับ
ฮะ
ประกอบกับมาตรา
ครับ
82นะครับเดี๋ยวมันจะมีประกอบกับอ๋อโทษไม่ใช่ มาตรา82ประกอบกับมาตรา 170ก่อน
ประกอบ 16 170
170วรรค 3 170วรรค3ประกอบกัน2อย่างนะครับ
5 ครับผมนะอ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องซึ่งสามารถดำเนินการได้ถามว่าจะดำเนินการช้าหรือเร็วก็แล้วแต่นะครับว่า อารมณ์ทางฝ่ายสวเขาจะเป็นอย่างไร แล้วก็สวก็มีหลายกลุ่มหลายพวกใช่ไหมครับในกลุ่มที่เป็นก้อนใหญ่เขาคิดยังไงไหม ถ้าไปรุกเขามากๆสมมตินะครับไปรุกเขามากๆนะครับDSI จะไปจัดการเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้เอ๊ะมันจะเล่นกับทำนองแบบนี้หรือไม่เพราะว่าเขาก็ร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมฮะในเรื่องของคุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมกับคุณทวีไปเลาะไปตรวจสอบเขา
ใช่ก็ร้องนะมาตราแบบนี้เหมือนกันนะครับซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ใช่ไหมครับซึ่งศาลก็รับไว้พิจารณาเพราะฉะนั้นการรับเรื่องคุณภูมิธรรมเรื่องคุณทวีเนี่ย เป็นการบอกเป็นในๆว่าอะไรครับว่าสว ก็ไม่ได้ยื่น ตรวจสอบได้เพียงแค่รัฐมนตรี2คนนะถ้าอยากจะยื่นนายกก็ยื่นได้เช่นเดียวกันนะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมหรือประชาชนต้องการรู้ก็คืออ้าวสีน้ำเงินก็มีเรื่องให้ถือดุลเหนือกว่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วสิ
<laughs> ก็ สนุกแล้วครับเราก็ต้องคอยติดตามดูว่าใครจะออกอาวุธอย่างไร <laughs> นะครับจะมีท่าไม้ตายต่างๆออกมา จะมีฝ่ามืออะไรออกมาบ้างทำนองนี้นะก็ต้องคอยติดตามดูนะครับ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามคำถามสุดท้ายในช่วงนี้ต่อให้อึดอัดยังไงต่อให้สีน้ำเงินแสดงไงก็ยังไม่สามารถปรับครม.โดยเขี่ยสีน้ำเงินออกได้ใช่ไหมอาจารย์
ผมคิดว่าในเรื่องของการปรับครม.เนี่ยอาจจะมีจริงแต่เป็นการปรับในซีกของเพื่อไทยเท่านั้น
ปรับในพรรคเขาเอง
ในพรรคเขาเองเพราะว่า คอนเซ็ปต์ของเขาคือสมบัติผลัดกันชม
6 เดือนต้องไป
นะฮะแล้วก็ดูซิว่าใครผลงานเป็นยังไงใครถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะๆนะครับรู้สึกไปไม่ไหวแล้วดันต่อไปไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนตัวละครขึ้นมามาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีเพื่อทำให้ประชาชนมีความหวังครั้งใหม่ขึ้นมาอ๋อคนนี้ไปแล้วมีคนใหม่เข้ามาก็จะได้รู้สึกว่าเหมือนกับพอมีความหวัง
อ๋อ
แต่ว่าในฝั่งของพรรคร่วมนั้นเนี่ย เพียงแค่จะไปบอกว่าคุณขอเปลี่ยนคนคนนี้ออกนะ อยากได้คนคนนี้เข้ามาแทนนะ ยังไม่กล้าทำเลยครับทำไม่ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของพรรคร่วมเขา นะที่เขาจะหาคนมาเป็นรัฐมนตรีเองไม่เกี่ยวข้องกัน แล้วก็ไม่ถึงขนาดว่าแหมจะต้องขอยึดกระทรวงจะเอากลุ่มพรรคการเมืองนี้ออกเอาพรรคการเมืองนี้เข้าไม่มีหรอกครับ
ครับ
นะฮะคนที่ประเภทฝันว่าจะร่วมรัฐบาลอย่าเพิ่งไปคิดเลยครับ
เพราะฉะนั้น คำตอบของเบรกแรกนี้เขาก็ยังตบจูบตบจูบกันไปอย่างนี้แหละครับถือดุลกันคนละข้อคนละทางแล้วก็ทนอยู่กันไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับมาผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอรี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาล1กล่องนี้คุณผู้ชมมี30ซองราคาปกตินะครับ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,090 บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละ30 บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV 999 ครับ